あの子にドロップキック決めるまでは帰れません。
เอาล่ะเอาล่ะไหนดูไทคูนเทพเจ้าอย่างนั้นเหรองั้นผมขอเป็นเทพเจ้าแห่งป่าเขาแล้วกันว่าอะไรนะเหรอ ว่าเทพเจ้านี่ดูเหมือนเหล่าเอลฟ์แล้วก็ภูตพรายในต่างโลกท่านอ weeb ไงล่ะ เริ่ม tycoon เลยอ๋อรอ dropper เหมือนเดิมฮะเกม tycoon ก็เป็นงี้แหละไอหาหน้าเทพเจ้าแห่งป่าเขาพวกเจ้าที่ทำลายธรรมชาติพวกแกจะต้องถูกทำโทษทั้งหมดเอาล่ะระหว่างนี้ฉันขอก่อร่างสร้างตัวก่อน มันบินได้ด้วยแย่แล้วล่ะ <laughs> เทพป่าเขามิอาจบินได้เพราะต้องดูแลป่าเขายังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ โอ้ โอ้มันขี่เมฆล่ะเทพป่าเขาอย่างฉันเริ่มรู้สึกถึงอันตรายแล้วเป็นไรฮะระหว่างนี้เรารีบก่อร่างสร้างตัวให้ไวก่อนถึงแม้แกจะบินได้แต่ฉันไม่กลัวหรอกนะอย่าบินมาทางนี้หยุด ไม่โอ้ มันชักดาบมาแล้วว้าว โอ้ไม่ไม่ไม่เติม อย่า อย่านะหยุดนะ หยุดหยุดหยุดโอ้ยโอ้โอ้โหเจ็บ อ่า โอ้ อย่า อย่าสิ โอ้ยแกเป็นใครวะดาบไฟเทพเจ้าแห่งไฟกันเหรอฉันจะจำแกไว้ฉันจะจำแกไว้ว่าแกรังแกฉันน้อยแน่ ไม่เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฉันแกพลาดซะแล้ว ฮะ เดี๋ยวทำไมเป็น เคียวพิษล่ะ แต่ว่าฉันเป็นเทพเจ้าแห่งไม้นะ ระหว่างนี้แหละได้เวลาแล้วฮะเฮ้ยจะอาในขณะที่แกกำลังประมาทนะฉันก็ได้ยิงธนูนี่ไงไม่เกี่ยวกับเราเลย <laughs> เข้าประตูพังเฉยแกประมาทเกินไปแล้วเจ้าเทพแห่งแสงเอ๋ย โอ้ยมันบินได้อะ อะไรวะทำไมฉันขึ้นไม่ได้ล่ะทำไมแกขึ้นได้ เออได้แล้ว ไอ้ของฟรีอืมปีก อืมซุปเปอร์ธนู อ๋อแล้วกระโดดได้สองชั้นนี่เอง <laughs> เดี๋ยว <laughs> ผู้หญิงไปแล้วมาโอ้ย
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial
ฉันจำชื่อแกไปแล้วไอ้เคสแกเดี๋ยวเถอะ ฝากไว้ก่อนเถอะน้อยแน่ นี่ไงในขณะที่แกประมาทแล้วไม่หันหลังมาหาฉันน่ะโคเดกาดีเอ็นด่ะอืมลาไปโคไดเอ็นแต่จริงจังโดรอปเปอร์คิกคือนี่ไงล่ะ ร้อยอย่าไปขโมยของของชาวบ้านนะครับมันไม่ดีนี่ไง คุณทำร้ายผมอือหือมันบินไปแล้ว จิ้ว จิ้วเอายืนที่ยิงฟรี วาโฮสอยนางฟ้า มาดิ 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 นี่ไงล่ะ สแมัชชื่อแกทำร้ายฉัน ฉันจำได้ มันก็แค่การล้างแค้น เวรย่อมระงับด้วยการไม่ทำเวร เพราะถ้าเราไม่ทำเวร โดดเวร เราก็ไม่ต้องมีเวรให้ทำเอาล่ะ ใครต้องการจะมาก่อสงครามอีก นี่แหละตัวฉันละคติของฉัน เก่งกับมือใหม่ เก่งกับคนอ่อนแอกว่า แล้วก็เป็นตัวฉันจริงๆ <laughs> นี่ไงเก่งกับคนอ่อนแอกว่าอู้หู เก่งอะไรลอยไปลอยมาวะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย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 อืม ออกไปออกไปนี่ไง นี่ เอานี้เข้าแดนศักดิ์สิทธิ์โว้ยห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้าใจไหมฮะไอหัวเบคอนนี่ ธนูทะลุไม่ได้ อีฝากไว้ก่อนเถอะแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทพเจ้าสายฟ้าแกรังแกคนอื่นอ้าว แกรังแกคนอื่นไม่ได้ในขณะที่แกประมาทฉันน่ะมันก็คือจุดสิ้นสุดแล้วไงล่ะโคเรการิดีเอ็นดา คุไรเจ็ดทูรอยโตสแมชสแมชอ้า โอ้โหทำไมมันแช่ได้อือ แกแกจะเล่นระยะไกลกับฉันงั้นเหรอ ธนูใบไม้ของพี่เอ้ยโอ้โหได้เลยชักดาบมาดิมาอ้าไม่แฟร์เลยอาวุธมันโกงฮะไม่ได้การซะแล้ว ผมคงต้องอัพ พลังของผม ถ้าจะมีพลัง นี่แหละพลังที่จะกำจัดชาวไซย่า มาแล้วสามอันแม่งแพงชิบหายเลย <laughs> เอาอะไรดีวะ อ่าอ่าอ่าเอาอันนี้แล้วกันดู เอ๊ะ มันดูแปลกกว่าชาวบ้าน ทำอะไรได้อะ
やっべ。
ฮัลโหลทำอะไรได้หยุดอย่าเข้ามา ไม่นะ ทำอะไรได้วะ ไม่บอกด้วยโอตายแล้วอาวุธตู โดนโดนหมดไม่เป็นไรฮะตรงนั้นก็มีแค่ <laughs> มีแค่ขดลวดอะไรสักอย่างขดลวดเทสลา ที่มัน useless ฮะเอาไปก็เอาไปเถอะเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยน่าจะฮิวได้มั้งถ้าให้เดานะฮะ อ๋อกระโดดสูงเหรอหรือเปล่าวะ โอเคกระโดดสูงฮะแค่นั้น แค่นี้นะ แค่นี้นี่มาแล้วโอ้โหนี่แหละพลังอำนาจแกลงมานี่เลยอืมโอ้ยเอ้ยไม่ Robux ช่วยชีวิตแกไว้นี่ ทำให้ฉันต้องซื้อกำแพงหนึ่งอันฟรีๆแกนี่มัน แผนการอย่างนั้นเหรออืมโอ้โหชุดวายแต่งแต่งหญิงไม่เข้ากับตัว โอ้โอ้ยเดี๋ยว โอ้โอเคเขายังชั่วเขายังชั่วโอ้โหตกกระจายเลย อยู่ดีๆก็มาแต่หัว ให้ชากระโดดสูงได้อย่างเดียวเทพไม้ตัวบินไม่ได้แย่แล้ว เฮ้ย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 มีใครทิ้ง ระเบิดอะไรแถวนี้ โคเลกาดีเอ็นโดจะจริงจังดูรบคิกอือนี่ไงเรียบร้อย ทำไมมันโค้งแบบนี้เหมือนหัวลำโพง <laughs> อย่ามาย้ำกับเทพไม้อิเซไค ของฉัน The weeb อิเซไควีอะไรวะเฮ้ยโอ้ย shit โอ้ god จะมาอะไรนะหิมะตกอ่ะ ไม่ได้แล้วฮะมีคนมาทำซ่าแถวนี้ แถวนี้มันถิ่นพี่ห้ามซ่าห้ามเด่นเกินตัวฉัน โอ้โหมันดูน่ากลัวมากมันเหมือนเป็นฟิลห้ามเข้าเลย <laughs> แต่ดูอาจจะไม่แรง <laughs> หัวโลดไปแล้วนี่ไงชั้นสุดท้ายมาแล้วโว้ย decoration นี่ไม่เอาดีกว่า โอเค health อืมอืม ทำไมมันเป็นเกี่ยวกับเลือดล่ะลูก มันอ่าเล่นสายแทงเหรอ นี่เธอจะไปสายแทงกันเหรอ <laughs> ไม่เอาสิไม่แทงสิ เกมนี้มันแทงให้ใครไม่ได้สิ <laughs> เกมนี้มันตัวใครตัวมันนะฮัลโหล ไม่รู้แล้วฮะผมซื้อไม้กายสิทธิ์เทพไม้ ไหนลองดูสิ โว้วปลา อะไรออกไปวะ reload นานชิบเป้งด้วย ยู ฮะแค่นี้เหรอ ฮะ เอาไปเป็นกระจอกอย่างนี้ล่ะอ่า จะไปฆ่าใครได้ไหมเนี่ยเทพไม้ตัว รวยละ ความฝันนางไม้อิเซไกของฉันแล้วปลาโคตรยากเลยไหนดูสิจิ้ว
Nope.
โอ้ยมันหลบได้แบบง่ายมากโอ้ตาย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 จิ้ว โอ้โหไม่เข้าเลยเฮ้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 ยพูดเล่นแค่หยอกเล่นเฉยๆอืมหยอกเล่นก็เอาตายได้นี่ โกโกอิเซไกเบช ไปแล้วนี่แกเล่นแต่โยโยโจ โว้ เลือดเอามาทำไมวะ เติมเลือดได้ แค่เนี้ย มีมีถั่วงอกตรงนี้เอาไว้ทำอะไรวะ อ่ะได้ต้นไม้มาหนึ่งต้น โอ้ เอาไปทำไมวะโคตรแพงเลย ได้เงินเพิ่มเหรอหรืออะไร เพื่ออะไรเดี๋ยว decoration แปลว่าอุปกรณ์ตกแต่งนะ อะไรเทพแสงอืมอืมโคเรกาดีเอ็นโดดีเอ็น ดีเอ็นหัวโลนว้าว ดาระบาดา นี่แกอยากเอาด้วยงั้นเหรออืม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  ไม่ทันแล้วอืมทันอยู่วะกลับมาทำไมนี่ไงฝาบงหัวอืม <laughs> บุลลี่ เทพไม้นะต่อให้บินไม่ได้แต่ฉันมีฝีมือนะ เฮ้ยเขาทำร้ายกัน ไม่ได้แล้วเทพไม้ อือ อย่า อย่าทำร้ายกันเลย นี่ไหนๆละขอทั้งคู่เลยแล้วกัน <laughs> ฆ่าไปหมดเลย ไปไหนครับไปไหน อืม เรียบร้อยฮะ คนชั่วต้องโดนลงทัน
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
เฮ้ยอะไร โอ้โห มันมีดาว ไอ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 อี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 นี่ดาวแกก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เติมเลือด อืม สดชื่น เรียบร้อย โอ้โห เติมเสร็จโยนทิ้ง ทิ้งขยะ <laughs> ทิ้งขว้างได้ไงวะแกเป็นเทพไม้ไม่ใช่หรอ ฮะ อืม โอ้โห หลังคาหัวลำโพงยังทำไม่เสร็จนะ <laughs> ยังไงมันก็หัวลำโพงว่ะ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน อาจจะเอ๋ตัวเอง โอ้ยทำไมมัน knockback เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาดอกอ้า ฉันจะมาล้างแค้น แกทำอะไรกับฉัน ฉันกลับมาจากอีสกัน อืมตึดตึดโอ้โหทีเดียวเลย โอ้โห ไอ้โยนทำไมเนี่ย เอาทิ้งข้าวทิ้งของ ไปขยะต่อโลก แล้วใครเป็นคนเก็บ ตูไง ตัวเราเองไงเทพแห่งป่าไม้ก็ต้องรับผิดชอบ เป็นหลังคาเรียบร้อยฮะไทคูณสำโอ้ หนึ่งแสนเอามาทำเอาทำไมเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยเอามาถวายวัดเพื่อ complete tycoon มันได้อะไรวะ อยู่ดีๆเกิดอยากทำบุญเก้าวัดแต่หนึ่งแสนเนี่ยโอ้ตายแล้วหนึ่งแสนดอลลาร์เท่าไหร่วะเนี่ย ในขณะที่แกกำลังหันหลัง แล้วแกกำลังประมาทอยู่นะ โคเรกาดีเอ็นดคุเรเดทรอยโตสแมชื่อ เอาเป็นไม่ได้เรื่องเลยอืมอืมอืม อืมโอ้ มา
Hello.
เรือโอ้ยทำไมมันมีไอ้เดี๋ยว ทำไมมันใหญ่จังวะมีของมันเล่นของใหญ่ไม่เป็นไรอิกิโซโกคูฟรีซาอีเคฟู เอาไปเทพไว้ที่จะ complete tycoon มันกระจอกอย่างงี้ เฮ้ยโอ้จบ tycoon ได้แล้วฮะ ไปไม่รู้จะได้อะไรนะอันสุดท้ายถ้าไม่ได้อะไรก็ถือว่าเป็นการบริจาคทานถวายวัดไป อะไรวะถ้วยรางวัล นี่หนึ่งแสนเพื่อถ้วยรางวัลเอามาตกแต่งงอ โอ้อืมอ่า ไปดีกว่า อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือ tycoon อ่าตึกหัวลำโพงของเรานะฮะ ที่มีถั่วงอกอยู่ด้านบน ใครอยากมาเล่นเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยเอาละไปละเจอกัน bye